ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนาวันนี้ เราจะชวนท่านผู้ชมไปกราบพระดีไปฟังหลักธรรมที่ดีและโดยเฉพาะวันนี้มีหนังสือธรรมะที่ดีอ่านอีกเล่มหนึ่งนะครับดีมากทีเดียวเล่มนี้หนาไปนิดแต่ว่าเป็นเรื่องของการพบกันระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายรายการจะคุยถึงหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ในช่วงแรกจะชวนท่านผู้ชมไปกราบ พระดีกันซะก่อนนะครับวันนี้เราชวนท่านผู้ชมไปกราบท่านชยสาโรภิกขุ ท่านเป็นพระภิกษุชาวอังกฤษนะครับมาบวชอยู่กับหลวงพ่อชาและตอนนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่านานาชาติที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ชวนท่านผู้ชมไปคุยกับท่านถึงเรื่องของประโยชน์ของการนั่งสมาธิว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับโดยเฉพาะพวกเราทุกคนคงกลัวอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องของการนินทาว่าร้ายนี่นะครับทำยังไงเราจึงจะได้ เมื่อถูกนินทาว่าร้ายจะได้ไม่นำเรื่องนั้นมาขบคิดจนกลายเป็นความทุกข์ท่านชยสาโรท่านมีคำตอบให้เราครับ
เอาระดับชีวิตประจำวันก่อน
ครับผมฮะ
หนึ่งมีความสุข
<laughs> ครับ
ง่ายที่สุดแล้วก็สำคัญมากมีความสุขมีความสบายไปที่ทำงานไม่ค่อยหงุดหงิดกับเขา
ครับ
<laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ วุ่นวายกับเขา รู้สึกเย็น เหมือนกับอยู่ในห้องติดแอร์อืม
จะติดแอร์ส่วนตัวนะครับ
อ่าติดแอร์ส่วนตัวแล้วไม่ต้องเสียค่าไฟด้วยฮะแล้วก็
ครับ
อ่า จิตใจผ่องใส อ่าแล้วมันจะพิจารณาอะไรมันรู้สึกว่ามันมันคิดออกนะ ความทรงจำก็ดี อ่ แล้วก็มักจะ รู้เห็นอะไรตามความเป็นจริงมากขึ้น เช่น คนที่ไม่เป็นสมาธิแล้วจิตฟุ้งซ่านมันจะวิ่งตามอารมณ์เขามานินทาจิตก็ ฮะโมโหทันทีฮะแล้วก็พูดอะไรออกไปแล้วแล้วก็เสียใจ ฮะ ก็เลยเป็น ธรรมดาของคนในโลกแต่จิตใจที่เป็นสมาธิแล้ว พอ คำนินทาเข้ามาสู่ใจแล้วจิตใจก็ไม่หวั่นไหวก็ มีเครื่องต้านทาน
มีเกราะของเราเอง
ฮะก็มีมีเกราะมีเกราะแล้วก็พอ สิ่งนั้นดับไปแล้วมันก็ มันมันก็มีปัญญา อาศัยความสงบเกิดขึ้นว่าเออนี่ก็แค่นินทาเท่านั้นเองนินทาก็สักแต่ว่านินทาเป็นโลกธรรม แม้พระพุทธองค์ท่านเองท่านก็โดนพระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็โดนทำไมเราจะโดนไม่ได้
โดน
<laughs> อย่างนี้ถ้าเราไม่ต้องการอยู่ในโลกแห่งนินทานี่มันก็ต้องรีบปฏิบัติให้ให้พ้นจากความทุกข์เพราะว่านินคำนินทาก็เป็นธรรมดาของโลกมนุษย์
แต่คนไทยศักดิ์ศรีเยอะนะครับท่านฮะ
อืม ฮะ ศักดิ์ศรีนี่เป็นคำที่ ใช้ในทางผิดมากทุกวันนี้ ทุกวันนี้ศักดิ์ศรี ตรงกับคำบาลีว่าอัตตา
อ๋อเลยครับ
อืมใช่เท่าที่สังเกตนะ
ครับอืม
อืมเสียศักดิ์ศรีแปลว่ามันกระทบต่ออัตตาตัวตน
ครับอืม
แต่ ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ไหนศักดิ์ศรีอยู่ที่คุณธรรม ใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าใครมานินทาเรามันมีผลต่อคุณธรรมของเราคุณธรรมมันก็เหมือนเดิมฮะเขามานินทาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรแล้วลงฮะเขามา สรรเสริญเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นศักดิ์ศรีมันก็เหมือนเดิม
เนี่ย
แต่เราไม่ควรจะเอาศักดิ์ศรีมาพูดฮะ
แล้วจะแก้อย่างนี้ยังไงฮะ
อืม
จะแก้ยังไงดีครับถ้าอย่างนั้น
แก้อะไรฮะ
แก้ไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวอัตตาตัวศักดิ์ศรีที่ว่านี่
ฮะก็สมาธินี่คือ อืมบทบาทของสมาธิก็ทำให้ใจเป็นกลาง อืมถ้าไม่เป็นสมาธิจิตใจไม่เป็นกลางถึงจะตั้งใจว่าฉันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นฉันจะไม่ยินดียินร้ายพูดได้แต่ทำไม่ได้ เพราะจิตใจยังยังไม่ไม่มีกำลังพอเนี่ยสมาธิทำให้จิตมีพลังที่จะอยู่นิ่ง พลังที่จะไม่เอ่อวิ่ง ตามความรู้สึกนึกคิดต่างๆจนกระทั่งอะไรมากระทบก็สักแต่ว่ากระทบแต่ไม่กระเทือนจิตใจมันก็อยู่ นิ่งของมันหรือมันมันหนักแน่นอยู่ตรงนั้น แล้วในระหว่างการนั่งสมาธิเมื่อจิตจิตใจอยากเป็นอย่างนี้ แน่วแน่แล้ว เราก็มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในปัจจุบันจะเป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่า ทีนี้มันเกิดขึ้นแล้วดับไปจิตใจมันก็ไม่วิ่ง ไม่ ไม่ตะครุบเอาด้วยความยินดีไม่ได้ผลักไสด้วยความยินร้ายสามารถที่จะเป็น objective ที่จะเป็นกลางดูความเกิดขึ้นดับไป แล้วปัญญามันเกิดที่การ เห็น ความเกิดขึ้นดับไปของสังขารถ้าไม่เป็นสมาธิมันดูไม่ได้มันไม่เป็นกลาง มันไม่เป็น objective สมาธิจึงมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เราเป็น objective ได้ที่เราสามารถที่จะดูกระบวนการของของ รูปนามของกายและใจโดยไม่เข้าไปยุ่งกับมัน
สิ่งที่ท่านเทียสาโลท่านได้พูดให้เราฟังนะครับว่าเมื่อโดนนินทาว่าร้ายนะครับอย่าให้ให้มันแค่กระทบอย่ากระเทือนนี่คงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากใช่ไหมครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องฝึกฝนโดยใช้วิธีการทางสมาธิเข้ามาช่วยนะครับจะได้มองออกว่า เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ อยู่ภายนอกของเราอย่าให้มากระทบกระเทือนถึงจิตใจของเรานะครับกระทบแต่ไม่กระเทือน หรือจะช่วงต่อไปก็จะชวนท่านไปฟังต่อเนื่องกันไปเลยนะครับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงท่านจะมาบอกต่อไปนะครับว่า สิ่งที่เราถูกกระทบแต่ส่วนเราเรามักกระเทือนนี่นะครับเป็นเพราะว่าเรามักจะมีความคิดที่เกินจำเป็น นะครับทำให้เราไม่สามารถตัดเรื่องราวนั้นออกไปจากตัวเราได้ ทำยังไงเราจึง จะตัดความคิดที่เกินจำเป็นออกไปได้ไปฟังจากท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงกันต่อนะครับ
ก็เพราะเหตุว่าเราคุ้นเคยกับความคิดที่ปรุงแต่งตั้งแต่เรายังอยู่ในโลกตั้งแต่เรายังไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมลองนึกดูสิคะว่าในขณะที่เราคิดว่าเรา คิดเพื่อประโยชน์คิดเพื่องานคิดเพื่ออะไร ลองสอดส่องความคิดนั้นดูให้ดีๆ แล้วจะพบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วมันมีความคิดที่เกินความจำเป็นที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เรื่องที่กำลังทำเดี๋ยวนี้สอดแทรกเข้ามาเยอะเลย เราคุ้นเคยอยู่อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยนะคะมันก็จึงต้องเข้ามาอีก มันก็ต้องมาถามว่าลืมฉันซะแล้วเหรอ ฉันยังอยู่นะมันมาเตือนฉันยังอยู่นะอย่าเพิ่งลืมฉันง่ายๆเอาฉันเป็นเพื่อนมาตั้งนาน เราก็ต้องบอกว่าแกมันเพื่อนเทียม มันเพื่อนคดโกงมันเพื่อนทรยศ
ครับ
มันคอยจะฆ่าเราอยู่เรื่อยฆ่าเราจากอะไรฆ่าเราจากความสงบว่ามันออกไป
ครับ
เอาสติว่ามันออกไปบ่อยๆมันจะได้ไม่กล้าโผล่หน้ามาบ่อยๆแล้วเราก็ใช้สมาธิเนี่ยให้หนักเข้าหนักเข้าซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่กว่าครูจะเรียนรู้เนี่ยนาน นานเพราะว่าจิตที่มันอ่อนแอเพราะมันไม่ได้ฝึกให้มั่นคงเข้มแข็ง นานทีเดียวกว่าเราจะสามารถทำได้
ตอนนี้เลยชักจะท้อครับว่าที่อาจารย์สอนมา <laughs> ไม่รู้ตัวเองจะทำได้แค่ไหน มันเลยมันเข้ามาตลอดเวลาขาดแม้ดึงกลับเข้ามานี่เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป
ก็ขอตอบว่าถ้าทำให้ต่อเนื่องแล้วจะทำได้
จนรู้สึกว่า ฮะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ทำเอาวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับ
นอนซะห้าชั่วโมง เหลือเวลาสิบเก้าชั่วโมง สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยจะเลิศอยู่กับลมหายใจคือรู้ลมหายใจสักกี่ชั่วโมง
ครับ ขณะนี้พยายามทำอย่างที่อาจารย์ว่านะไม่ว่าจะอยู่ทำอย่างอื่นเนี่ยถ้าว่างอยู่ก็มักจะคิดถึงลมหายใจเข้าออกเสีย
ดี
พยายามทำทุกเวลาเท่าที่ทำได้นะครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะถ้าทำทุกเวลาก็อย่าหวัง
ครับ
นี่เติมมาอีกหน่อยทำแล้วอย่าหวังนะ วันนี้แหมครูบอกไว้แล้วว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้ตามที่บอกสักทีนี่คือความหวัง
คือคือไม่ได้หวังแต่ว่าแต่ว่าพยายามทำเพื่อให้มันสงบแต่แต่
ก็ก็นั่นแหละคือความหวัง
อ๋อครับ
มันคือความหวังใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราจะทำเพื่อให้สงบเรารู้ว่าวิธีนี้ถูกต้องเราก็ทำไปสิคือทำนี่เห็นไหมกฎอิทัปปัจจยตา
ครับ ครับ
เหตุปัจจัยอย่างใดผลอย่างนั้นถ้าเราประกอบเหตุปัจจัยถูกต้องไม่ต้องไปกังวลผลต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเราประกอบเหตุปัจจัยมันไม่ถูกต้องมันได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอความหวังที่เราเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนี่นะ
ใช่ นั่นแหละค่ะมันก็มาตัดซะ
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจึงได้บ้างไม่ได้บ้างผลมันจึงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมเหตุปัจจัยเสมอ แล้วก็อย่าไปคิดว่ามันมันเกินความสามารถไม่มีอะไรเกินความสามารถไม่มีอะไรเกินความตั้งใจ งานที่ยากยิ่งกว่านี้คืองานที่ทำที่ใช้สติปัญญาความสามารถเราก็ยังทำมาได้ แล้วก็งานอันเนี้ยเป็นงานที่อิสระด้วยเราไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยทำไมเราถึงจะทำไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าไม่เกินความสามารถแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความลำบาก หรือเป็นปัญหาของการปฏิบัติที่เราจะต้องแก้ไขให้ได้และครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องบอกว่าฝึกสมาธิฝึกสมาธิ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า บางทีทำไม่ได้เนี่ยนะคะ ครูก็จะใช้วิธีที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์คือเราก็ต้องมีงานการทำ
ครับ
ในขณะที่เราอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดเราก็มีงานการทำเราก็จะไม่รังเกียจ จะไม่รู้สึกว่าพอเราเข้ามาฝึกปฏิบัติที่วัดแล้วก็ พอกินเสร็จจะไม่ทำอะไรเลยจะมาบังคับตัวเองให้นั่งหลับตาทำสมาธิอย่างเดียว ตอนแรกๆครูคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่พอฝึกปฏิบัติไปก็มองเห็นว่านี่มันค่อนข้างจะผิด ธรรมชาติไปสักหน่อยหนึ่งที่เราจะมาบังคับตัวเองให้นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่อย่างเดียวเพราะในชีวิตของเราประจำวันนี้เราก็รู้ว่าเรามีอิริยาบถสี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนและในยืนเดินนั่งเนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่เราจะทำในระหว่างอีกหลายหลายอย่างแม้เราจะไปอยู่ที่วัดไปฝึกปฏิบัติธรรมแล้วมันก็มีงานที่เราจะต้องทำอยู่ด้วยเหมือนกันเป็นงานในที่เป็นกิจส่วนตัวบ้างเป็นงานที่จะต้องเป็นกิจของส่วนรวมในสถานที่ที่เราไปอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็ปรับใจของเราไม่ให้รังเกียจ ไม่ให้รังเกียจในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานกิจส่วนตัวหรือกิจส่วนรวม แต่ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆเริ่มรู้จักที่จะฝึกใจของเราให้อยู่กับสมาธิ ให้มีสมาธิในการทำงาน อย่างที่ท่านอาจารย์สนโมกท่านจะบอกว่า พยายามฝึกอบรมตัวเองให้ได้ ให้รู้สึกจนรู้สึกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้ารู้สึกได้อย่างนี้เมื่อไหร่ ไอ้ปัญหาความทุกข์มันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้น
ที่ชาววัดก็ใกล้ชาวโลกสิครับ
อัน
ก็เหมือนถ้าถ้าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมเพราะชาวชาวโลกก็ก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเหมือนกัน
ครับ
โลกกับวัดก็คืออันเดียวกัน บ้านกับวัดก็คืออันเดียวกัน ธรรมะกับชีวิตก็ไม่ได้แยกจากกัน แต่ เราไม่รู้ตอนนั้น ครูนั่นแหละก็ไม่รู้ เราก็แยก เรามักจะแยกเสมอ
ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นชาวโลกก็ต้องทำอย่างนี้ ถ้าเป็นชาววัดก็ต้องทำอย่างนี้ นี่คือมาตรฐาน นี่ก็เป็นปัญหาของการที่เราไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าพอก่อนออกจากบ้าน เราก็มีมาตรฐานอย่างนี้พอเราไปอยู่ที่วัดแล้วเราก็วัดนั้นต้องสงบ
ครับ
พระสงฆ์องค์เจ้า แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็เรียบร้อยพูดจาอะไรเป็นศีลเป็นธรรม
ครับ
แต่บางทีเราก็ไม่ได้พบอย่างนั้น <laughs> เราพบอะไรที่มันนอกกรอบออกไปจากมาตรฐานที่เราที่เราว่าที่เราวางเอาไว้ในใจ เราก็แม้เกิดหงุดหงิดขัดใจขึ้นมาทันที เพราะเราลืมไปว่าท่านเหล่านั้นท่านยังไม่ได้บรรลุ ท่านก็เหมือนอย่างเราที่กำลังฝึกปฏิบัติ แต่ว่าท่านไปไกลกว่าเราเพราะท่านไปก่อน
ครับ
เรานี่มาทีหลัง นี่เราก็ไม่รู้ นี่ก็มาเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ก็เกิดการเพ่งโทษ แม้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้ นี่ไม่งดงามนี่เหมาะ ในขณะนั้นก็เลยเอากิเลสเข้ามาใส่ตัว แล้วก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าแม้เรานี่เป็นผู้มีวิจารณญาณ <laughs> เรานี่เป็นผู้มีมาตรฐาน
<laughs> ใช่ครับ
รู้จัก ขัด
จำแนกรู้จักมองครับ
จำแนกแจกแจงใช่ละ วิเคราะห์วิจารณ์อะไรต่างๆ แต่ความจริงเปล่า ไม่ใช่ธรรมะเลย เพราะธรรมะนั้นมันจะไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจารณ์ข้างนอก พอเราวิเคราะห์วิจารณ์เราก็จะต้องเกิดการแบ่งแยก เกิดการตัดสินว่าผิดว่าถูก ก็ตกอยู่ในสิ่งคู่นี่ไหมฮะเราไม่รู้
ครับ
แล้วเราก็ พอลงสิ่งคู่ คนไหนถูกล่ะ เราถูก
เราถูกครับ
เราถูกคนเดียว ส่งเสริมอัตตาตัวตนให้มันใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับหัวใจของธรรมะ ที่ว่าเรื่องของอนัตตาเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นความ ไม่รู้ที่มันกลายเป็นความลำบากเป็นปัญหา ที่เราต้องค่อยๆคลำเอาไปเอง ถึงครูบาอาจารย์จะมาบอกมาสอนไม่เท่ากับที่เราได้ประจักษ์ด้วยด้วยตัวของเราเอง ว่าไอ้การที่จะไปคิดไปทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าโลกกับวัดก็อันเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในสถานที่นี้แล้ว เราก็ต้องยอมรับว่าท่านกำลังอยู่ในระหว่างการฝึกอบรม ท่านพยายามพยายามขัดเกลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคอยเวลาคอยจังหวะคอยโอกาส แล้วแต่ความขยันหมั่นเพียรของท่านผู้ใดมากน้อยแค่ไหน เราลืมนึกถึงสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยมาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม เราจะต้องค่อยๆขัดไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไป คือดึงใจของเราที่ชอบออกข้างนอกเนี่ยให้เข้าข้างใน นานมากพอสมควรทีเดียว กว่าที่เราจะสามารถเอาใจของเราเนี่ยอยู่ในใจให้เป็นจิตดูจิต เหมือนอย่างที่คุณแม่เขาสวนหลวงท่านว่าต้องใช้เวลา แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามีจุดหมายที่แน่นอนอยู่แล้ว พอเราจะหลงทางไอ้จุดหมายอันนี้จะกลับมาเตือนสติ เอ๊ะนี่เรามาฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้ดับความทุกข์ใช่ไหมทำไมมาสะสมความทุกข์อีกล่ะ เราก็จะได้สติรู้ตัวก็กลับมาในหนทางที่ถูกต้องต่อไป
ครับเรียกว่าวันนี้ก็ได้ฟังปัญหาจากท่านอาจารย์ส่วนหนึ่งคงจะทำให้เป็นแนวทางไปนะครับแต่ว่าคงจะมีปัญหาที่จะเรียนถามท่านอาจารย์อีกคงไว้คราวหน้าอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ธรรมสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านอาจารย์คุณจวนได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่เราสามารถที่จะเอาใจของเราอยู่ในใจด้านได้นั้นเป็นเรื่องที่คงต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสมาธิของตัวเรากันนะครับจึงจะสามารถที่จะควบคุมจิตของเราให้มีสมาธิได้นะครับก็ต้องใช้เวลากันทุกคนนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการธรรมะสนทนาของเราวันนี้อย่างที่เรียนท่านผู้ชมในตอนต้นรายการวันนี้มีหนังสือดีเล่มหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ภิกษุกับนักปรัชญาเป็นเรื่องการของพบกันของคนสองคนที่เป็นพ่อลูกคนหนึ่งสู่อยู่ซีกโลกตะวันตกอีกคนหนึ่งอยู่ซีกโลกตะวันออกเมื่อสองคนมาเจอกันนะครับ ได้ความคิดอะไรบ้างจากการอ่านหนังสือเล่มนี้คุณไพลิน ลุงรัตน์จะมาขยายความให้เราได้ฟังกันต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการแนะนำหนังสือธรรมะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เป็นหนังสือเล่มใหญ่เลยค่ะชื่อว่าภิกษุกับนักปรัชญานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นของชองฟรองซัวเรเวลกับมัตติเยริกานะคะซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันเป็นหนังสือที่ว่าด้วยบทสนทนาเป็นบทสนทนาที่ว่าด้วยพุทธศาสนากับปรัชญาตะวันตกนะคะผู้ที่แปลก็คือคุณงามพันธ์เวชชาชีวะนะคะ หนังสือเล่มนี้ได้ เป็นการบันทึกการสนทนาของคนสองคนนะคะที่บอกว่าเป็นพ่อลูกกันนี่คือชองฟรองซัวเรเวลนี่เป็นนามปากกานะคะชื่อจริงๆของเขาก็คือชองฟรองซัวริกานะคะแล้วก็มีลูกชายคือหลวงพ่อมัตติเยริกา ทั้งสองคนนี้มีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะเพราะว่าผู้เป็นพ่อนั้นเป็นอดีตอาจารย์สอนวิชาปรัชญาในมหาวิทยาลัย ที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นนักเขียนและเป็นบรรณาธิการเป็นผู้ที่เขียนหนังสือปรัชญาเอาไว้หลายเล่มด้วยกันนะคะแล้วก็มีลูกชายคือมัตติเยริกาหรือว่าหลวงพ่อมัตติเยริกาเนี่ยนะคะซึ่งเรียนเก่งมากถึงขนาดว่าเป็นดุษฎีบัณฑิตทางวิทยาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสิบห้า เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาเราเรียกว่าศึกษาทางด้านตะวันตกเนี่ยสูงสุด จากทางฝั่งยุโรปเลยนะคะแต่ว่าท่านกลับให้ความสนใจในเรื่องของพุทธศาสนาซึ่งมีรากเหง้าหรือจุดกำเนิดที่โลกตะวันออกเพราะฉะนั้น ชองฟรองซัวเรเวลนะคะผู้เป็นพ่อเนี่ยกับลูกชายเนี่ยก็กลายเป็นคนที่อยู่ในฟากโลกตะวันออกกับฟากโลกตะวันตกนะคะพ่ออยู่โลกตะวันตกลูกชายอยู่โลกตะวันออกทั้งสองคนมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปประมาณห่างกันไปประมาณยี่สิบปีคือพบพบปะกันบ้างแต่ว่าไม่ตลอดเวลานะคะแล้วในที่สุดก็มาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะสนทนากันสักทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะสำรวจความสงสัยร่วมกันเพื่อจะไขปริศนาในส่วนที่เหมือนกันหรือว่า ดูว่าความแตกต่างนั้นมีอยู่ที่ไหนบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเรื่องของปรัชญาเรื่องของวิถีชีวิตที่ทั้งสองคนต่างดำเนินกันดำเนินไปนะคะ ทั้งสองคนได้สนทนากันที่เมืองกาฐมาณฑุนะคะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เดือนพฤษภาคมแล้วก็มีสำนักพิมพ์เนี่ยได้จัดทำบันทึกการสนทนาครั้งนั้นเป็นหนังสือจัดพิมพ์เป็นหนังสือขึ้นมาแล้วก็ขายดีไปทั่วโลกนะคะสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องของการสนทนาของคนสองคนที่เป็นพ่อลูกกันและมีวิถีชีวิตที่ต่างกันและดูเหมือนเป็นตัวแทนของโลกที่ต่างกันเนี่ยนะคะก็คือว่า เขาได้เริ่มเพื่อที่จะตั้งคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ไปสู่โลกของจิตวิญญาณนะคะซึ่งจะเป็นการตอบคำถามว่าทำไมหลวงพ่อมัตติเยอนั้นถึงได้มีความสนใจในเรื่องของโลกตะวันออกนะคะซึ่งในในส่วนนี้เนี่ยหลวงพ่อมัตติเยอได้อธิบายชัดมากนะคะบอกว่า เนื่องจากว่า โลกวิทยาศาสตร์นั้นเป็นโลกที่เจริญก้าวหน้าจริงแต่ว่ามีรายละเอียดหลายอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถปฏิบัติได้ในในชีวิตนี้นะคะแต่ท่านก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกโลกตะวันออก ตัดสินใจที่จะเลือกเป็นบวชในพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนานั้นสามารถแก้ปัญหาพื้นฐานชีวิตมนุษย์ได้ข้อนี้สำคัญมากนะคะนี่เพียงเป็นบทที่หนึ่งของการสนทนาเท่านั้นท่านยังสนทนาต่อกันอีกมากเลยนะคะตั้งแต่ เรื่องปรัชญาเรื่องศาสนา เรื่องกระบวนการของจิตเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายทีเดียวที่ผู้ที่ปฏิบัติจะเข้าใจและในขณะเดียวกันผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องของปรัชญาเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของปรัชญามากขึ้นด้วยเพราะว่ามีการเปรียบเทียบทั้งปรัชญาและก็ทั้งศาสนาท้ายที่สุดคุณฟรองซัวเรเวลเนี่ยนะคะก็ได้สรุปบอกว่าจริงๆแล้วเขาค้นพบว่า พุทธศาสนานั้นเป็นระบบของปรัชญาแล้วก็เป็น ระบบทางโลกตะวันออกที่น่าชื่นชมมากนะคะ มีชัยคือชนะโลกตะวันตกจริงแต่ว่าไร้ฐานเขาใช้คำว่าไร้ฐานซึ่งทฤษฎีนะคะส่วนท่านมัตติเยอนั้นก็ได้บอกเอาไว้ชัดเจนนะคะในบทสรุปท้ายสุดเลยบอกว่า จิตเป็นสิ่งสำคัญเพราะจิตมีบทบาทหลักในการก่อให้เกิดความพึงใจหรือไม่พึงใจ สุขหรือทุกข์สมหวังหรือล้มเหลวจิตอยู่เบื้องหลังทุกประสบการณ์ชีวิตจิตกำหนดวิธีที่เรามองโลกอันนี้สำคัญมากนะคะจิตกำหนดวิธีที่เรามองโลกจิตคือหน้าต่างที่เรามองโลกเราเปลี่ยนแปลงสักน้อยนิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ก็คือภิกษุกับนักปรัชญานะคะที่เป็นหนังสือแนะนำวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหนังสือภิกษุกับนักปรัชญาเล่มนี้นะครับตอบคำถามและคำถามเนี่ยที่คุณไพลิน รุ่งรัตน์ได้บอกไปก็คือชีวิตคืออะไร มนุษยชาติประสบความสำเร็จในการสร้างสังคมหรือไม่ อะไรคือคำตอบของชีวิต ปรัชญาตะวันตกล้มเหลวที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวตะวันตกหรือไม่ ในเมื่อความสนใจของพุทธศาสนามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีอะไรในพุทธศาสนาที่สังคมตะวันตกต้องการ ท่านสนใจก็หาซื้อเอาเองนะครับเราคงไม่มีแจกในรายการของเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาธรรมะใดๆก็ตามที่จะเขียนถึงรายการธรรมะสนทนานะครับส่งจดหมายของท่านไปที่รายการธรรมะสนทนาตู้ปนยี่สิบสี่ ขีดหนึ่งหนึ่งสองสองปทรามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งเดือนนี้แม้ไม่มีหนังสือแจกถ้าท่านสนใจคำถามธรรมะใดๆก็เขียนมาได้นะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์แรกของเดือนถัดไปสวัสดีครับ
ลอย dhamma mataลงสู่โลกอันเบียนยี แต่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลวิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี